สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเหมือนเดิมจ้าเทพพีจีกันเนาะครับเนาะมาจัดให้กันไปเลยจ้าวันนี้ก็มาอยู่กับร้านอาหารเลิศรสครับของค่ายพีจีกันเนาะครับเนาะก็เป็นเกมใหม่ๆนี่แหละครับผมเนาะเพิ่งเข้าได้บ่นานเนาะครับเนาะมาครับก็จะจัดให้ชมแบบงามๆกันเลยครับผมวันนี้ก็ไปกันเลยจ้ามา วันนี้มีทุนมาหนึ่งพันครับผมขอจัดหนักๆไปก่อนเลยจ้าเบ็ดสามสิบเนาะ บ่ต้องพึ่ง free game ไม่ต้องพึ่งอะไรทั้งนั้นวันนี้เราจะจัดให้แบบงามๆครับถ้าฟลุกเข้า free game ก็เป็นบุญของเราเนาะวันนี้เนาะ มาเทอร์โบบอต้องครับผมจัดไปกันเลยจัดเรื่อยๆครับผมเราสายเฉยเรามันสายเฉยโบกเลยจัดมาเก้าสิบครับโอ้โหมาอีกสามครับมีโบนัสคูณสองอยู่ด้วยแบบนี้มาอีกร้อยห้าสิบครับยังไงโอ้โหมาอีกสี่สิบห้าครับเปิดหัวมาดีมากครับผมมา เปิดหัวมาก็ได้ไปห้าร้อยเจ็ดสิบหกเนาะ ไปต่อกันยาวๆเลยแล้วกันนะจ๊ะเปิดหัวมาดีครับโอ้โหเปิดงามแต่หัวครับ กลางๆท้ายๆบ่เดินเลยยังไง free game free game ว่าแล้วมันว่าแล้วมันมาครับผมมาเปิดหัวมาครับโอ้โหสองดอกสามดอกสี่ดอกเงียบจ้อยครับผมมาเขา free game เสยว่าโอ้โหโอ้โห โอ้โหเงียบใจครับเงียบมิสซีรีส์กันเลยจ้าเอามาจะได้รุ่นเงาๆกันเลยได้รุ่นเงาๆครับแบบนี้ก็เงียบจ้อยไปจ้ามา ได้มาละคูณสองมาแล้วจ้าสามสิบมาครับผมมามีคูณสามครับผมจัดไปเจ็ดสิบห้าครับผมมีคูณสามโยครับผมมาจากคูณห้าครับเนี่ยจัดมาห้าร้อยยี่สิบห้าเนาะ ไปต่อกันยาวๆเลยจ้ามาจะมีคูณสองเนาะโอ้โหจัดมาจากสาม อันน้อยนิดครับผมเอาจากคูณเจ็ดครับหกคูณเจ็ดกับสี่สิบสองเนาะไปต่อกันยาวๆกันเลยจ้ามาจากสองดอกสุดท้ายว่าจากไหนดอกนี้จัดมาแล้ว โอเคก็คูณสิบครับผมได้มาสามสิบมาดูที่ดอกสุดท้ายจบงามๆดิเอามาดิยังไงได้ลุ้นไหมโอ้โหไม่ได้ครับเอาสิบสองคูณสามก็สามสิบหกเนาะ อาจารย์ไปจากรางวัลรวมครับหกร้อยสามสิบเก้าครับพอได้ต่อชะตาชีวิตกันไปเนาะครับน้องมา ขอปรับเทอร์โบครับไปเรื่อยๆกันเลยจ้าไปเลยจ้าไปเลยจ้ามาจ้าได้ลุ้นยาวๆกันบ่ละรอยยี่มาเราจะโบนัสคูณไปใส่ละคูณสี่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามคูณสี่จัดไปจ้าสี่ร้อยเก้าสิบสองครับย้อมบ่ได้ครับไปต่อกันยาวๆกันเลยโอ้โหเกือบเข้า free game อีกแล้วเราจัดไปดิจ้าแบบนี้มันเป็นของเราแล้วมันเป็นของเราแล้ว มันเป็นจังไดระดอกนี่แฮมเบอร์เกอร์มาตัวแม่แฮมเบอร์เกอร์มาก็หกสิบสามโบนัสมีแล้วโอ้โหมาอีกเก้าสิบว่ะเอาเรื่องมาอีกสิบห้าครับบังใหญ่ๆตัวแม่บังใหญ่ๆตัวแม่ดอกนี่โบนัสมาอีกจ้ะอ่าได้คูณสี่ครับสองร้อยหกสิบเจ็ดครับคูณสี่จัดไปครับรางวัลเมกาจัดมาหนึ่งพันหกสิบแปดเนาะบ่ธรรมดาครับสุดจัดปารัดบอกครับไปต่อกันยาวๆกันเลยเนาะครับเนาะมันเป็นจังไหนครับผมแบบนี้มันก็ต้องเสียเราไปดิแบบนี้คูณสองจัดมาครับหก แบบนี้โอ้โหโอ้โหไอ้สามครับได้มาสามครับอ่ะพอได้ยกได้เหลี่ยมกันอยู่ครับผมมานิดๆหน่อยๆครับ ไปต่อกันเลยจ้ะตอนนี้กำไรเน้นๆสองพันแล้วจ้ะอยู่ตัวอยู่ตัวครับกำไรสองพันนี่ ตอนนี้เราปั่นเศษสามร้อยที่เหลือของเราอยู่ครับมาทุนหนึ่งพันครับกำไรสองพันครับมาเน้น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 ครับผมโบกนี่เน้นเน้นโบนัสคูณไม่ตัวแม่เออคูณสี่ครับผมมา ร้อยเก้าสิบแปดคูณสี่จัดไปเจ็ดร้อยเก้าสิบสองนะอ่ะ จัดมาที่สี่พันแล้วอ่ะตอนนี้อัดสู้ต่อกันอีกจักน้อยละกันเนาะครับเนาะเผื่อมันฟุกเผื่อมันฟุกหมาจะเผื่อมันฟุกจริงๆเผื่อมันฟุกเขาพี่เกมแบบงามๆเนาะครับเนาะ ไปต่อกันอีกจักสี่ห้าดอกละกันนะครับผมวันนี้ สู้ต่ออีกจักสี่ห้าดอกสี่ห้าดอกแบบนี้ครับผมมันไหลรัวๆแบบนี้ก็ไปจากคูณสิบหกสิบหกคูณสี่ครับรางวัลก้อนโตหกร้อยหกสิบบาทมาธรรมดามาขอคืนเบ็ดกันสักหน่อยครับไปที่เบ็ดห้าสิบครับ ไปกันเลยใจเงาๆกันเนาะครับเนาะมันเป็นจังไดก็ต้องเป็นของเราเนี่ยละขอแน่ละ ขอแน่ละ ขอแน่ละขอแน่ ไปใส่ละบ่ให้เลยว่าเอามาครับสองร้อยห้าสิบนี่โบนัสคูณสองด้วยไม้เจ็ดสิบห้าครับได้ไหมโอ้โหสามร้อยยี่สิบห้าครับคูณสองจัดไปจ้ะได้มาหกร้อยครับได้ต่อชะตาชีวิตแบบนี้ครับเบ็ดห้าสิบเขาฟรีเกมครับจบท้ายงามๆกันเลยจ้าวันนี้เนาะ มาดูกันครับมาเกมนี้เกมปิดฉาก ตบตูดงามๆดิจ้ามาฟรีเกมตบตูดงามๆเด้เออห้าสิบมีโบนัสคูณสองครับอ่ะ ก็ได้มาก่อนหนึ่งร้อยจะพอได้ยกได้เล่มครับไปต่อกันยาวๆเลยจ้า ไปต่อยาวๆแบบนี้เงียบจ้อยเงียบจ้อยแบบนี้เออมาห้าครับยังไงได้ต่อยาวๆบอระ อ่ะคูณห้าครับห้าคูณห้าก็ยี่สิบห้านะครับเนาะเอาไปต่อกันยาวๆเลยใจอีกสามสี่ดอกครับผมโอ้โหมาครับสิบมามีโบนัสด้วยยังไงโอ้โหได้น้อยเดียวเนาะทุกคนนะได้มาเจ็ดสิบครับผมมาก็พอได้ยกได้เหลี่ยมกันอยู่จ้ะเอามาดูจ้ะสองดอกสุดท้ายโอ้ยร้อยเจ็ดสิบห้าครับมีโบนัสด้วยโอ้โหมาอีกห้าสิบครับบังง่ายๆแน่นอนแบบนี้ยังไงยังไงยังไงคูณสิบสามครับสองร้อยยี่สิบห้าคูณสิบสามจัดไปเท่าไรครับผมรางวัล super mega ครับสองพันเก้าร้อย ยี่สิบห้าครับบ่ธรรมดาครับผมมา ไปต่อกันครับดูที่ดอกสุดท้ายเงียบจ้อยกันเลยจะมาครับรางวัลร่วมครับผมจัดไปครับสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเนาะครับเนาะสุดจัดปารัดบอกครับผมจบท้ายแบบงามๆกันไปเลยจ้ามาจากขอเนียนๆอีกสามดอกในละโบกนี่จัดมาแล้วจ้า มาดิจ้ะมาดิจ้ะ มาดิจ้าโอ้โหโอ้โหเงียบใจครับเงียบมิสซีรีกันเลยจ้ะเอาเจ็ดสิบห้ามาแล้วโอ้โหไม่มีตัวคูณครับเสียดายครับโอ้โหมาเจ็ดสิบห้าครับยังไงไหลไหมไม่ไหลครับผมโอเคครับก็น่าจะพอแล้วกันเนาะสู่ต่อบ่ไปครับผมมากลัวมันจะแตกตัวละทีก็ไม่น่าจืดน่าจ่อยกันไปเลยจ้ะโอเคครับวันนี้ก็กำไรเน้นๆครับผมมาหกเจ็ดพันกันเลยเนาะครับเนาะโอเคครับก็ใครที่อยากตามก็ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับเนาะวันนี้ผมก็จะขอตัวลาไปที่ เจ็ดพันหกร้อยสามสิบ กันเลยละกันนะครับเนาะโอเคครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันตามสไครด้วยละกันนะจ๊ะไปก่อนเลยละกันนะครับผมขอบคุณครับ